ต้องรอหกปีจริงๆนะนี่ รออายุ รออายุ เราก็เลี้ยงรอไปเรื่อยเนาะเราไม่ได้ไปเจ็บมาไข่อะไรมันเนาะ
เอาไว้ฮัด เอาเป็นมาพี่เลี้ยงไปก่อน
เนี่ยการหัดม้าพี่พอก็ทอดรอบหนึ่ง
อืม
เขานิ่งรอบสอง enter ไปแล้ว พี่เดี๋ยวค่อยออกเด้อแป๊บหนึ่งมาผ่านแป๊บหนึ่ง โดนป้ายแปดพอนะ
กุ้งหลบหน่อยครับ
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงตามตูดดูแลตลอดทาง
แม่ขนาด ยุดอยู่ปลายแปดยังยัดกลับมาคืนมามากู้ให้ได้แหละแน่ไม่แน่แหละ
อ๋อมาพี่เลี้ยงก็ต้องอย่างนั้น
แล้วพี่กุ๋ยเนาะมาพี่เลี้ยงก็ต้องเป็นอย่างนั้น
เขาเรียกอาจารย์ใหญ่อาจารย์อาจารย์
เออกี่ตัวแล้วล่ะฮัดมาเนี่ย
ฮัดมาเองนั่นเนี่ยเออ
เออ เดี๋ยวก็เป็นแปรยิ้มสองเดี๋ยว
โอ้กล้องจับไม่ทันเลยครับ
จริงๆพวกทำงานสนามก็น่าติดยศให้เนาะ
ตัวหลังยังไม่เอาตามไม่ทัน
ทำงานห้าปีที่ร้อยตีเนาะ
พอละ
ปลด เขาไม่เขาไม่ติดยศเขาจะปลดอย่างเดียวเลย
เออ ตอนนี้แม่งมีมีกล้องวงจรปิดอยู่กับซองเนี่ยใครเข้าไปอยู่กับบ้านมึงโดน
มันมีมานานแล้วแต่ก็ไม่เข้ม
อะไร
กลับแล้ว
ไอ้เกม
แต่ตอนเนี้ยเขาเข้ม
ใช่ปะ ไม่เกี่ยวกับเสียด่วนนะ หรือเสียด่วนที่เริ่มตามมา อะไรก็สู่ สู่นี่ไม่ได้เนาะพี่ต้อยเนาะ
โอ้คนโคตรดีคนดีถึงไม่ค่อยได้อยู่เนาะเนาะหน่อย
ไม่มันดีอ่ะ
วัน
ก็ต้อง
แต่ต้องมาเป็นที่ปรึกษาไง
ทำเนาะ คนเข้าใจเนาะ
โอ้ยที่จับกล้องไม่ถูก
เป็นไงคะ
เอาเจ้ารถอยู่ไหน
นู่นเจ้ารถอยู่นี่
เอากลับมาแล้วเหรอโอ
เจ้ารถกลับแล้วค่ะ
้